ครับผมวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะครับ ที่9พฤศจิกายน64ครับผมนะครับ เอาเมื่อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้ มาเปิดราคาควายนะครับ อยู่แถวโซน อำเภอภูเขียวนะครับเด้อนะครับ เอาบ่เป็นการเสียเวลาครับผมบ่เว้าหลายนะครับ ไปพ้อกับเจ้าของควายเลยครับเอาหวัดดีครับหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาชื่อว่าจังไดแนะนำผ่านชื่อจักหน่อยครับผม
ไพเวียนแสนโคตรค่ะอยู่บ้านโนนจี
ครับผม ครับ บ้านโนนจีอำเภอภูเขียวนะครับเนาะ
ค่ะ
เอาอันดับแรกวิทย์ภูเขียวสิขอเบอร์ครับผมเบอร์ไหนครับผม
089 เอ้ย 093
093
632
632
9894
9894 เมื่อนี้สิมาเปิดราคาควายโคมแม่ลูกเนาะครับเนาะ
จ้ะ
โคมแม่ลูกนะครับเด้อนี่ ลูกเขานะครับผมแล่นไปแล้ว อันนี้คือแม่เขานะครับ แม่ของเขานี่สถานะเป็นไงครับเดี๋ยวนี้
อ๋อไอ วันที่ 11 นี่ท้องค่ะ
ท้องบ่ ท้องตัวใดครับผม
ท้องไง
เก้าเจริญ
ก็เจริญ
ท้องเก้าเจริญอยู่จักเดือน
ลูกกับเก้าเจริญลูกกับเก้าเจริญ
จ้าวันที่11น่ะเดือนหนึ่ง
มีเอกสารยืนยันบ่ครับ
นี้ค่ะ
นี่ครับนี่
โอ้นี่นะครับเด้อคือเอกสาร ได้ประมาณจักเดือนนะเนาะนี่ฮะ
วันที่11น่ะที่เดือนหนึ่ง
ครับผม
21
ครับผมเบิ่ง มีผู้เขียวสิเบิ่งมือผสมก่อนครับผม
ครับครั้งที่สอง
ทับครั้งที่สองนะครับจังติดนะครับ เด้อไล่มือ เทือที่สองเลยครับนี่ วันที่11ตุลา64ครับผมนะครับ กำหนดคลอดนี่ก็บ่ต้อง นี่ดอกวันที่1เมษายน65ประมาณนี้แหละครับผมนะครับ ส่วนกำหนดคลอดนี่บ่จำเป็นนะครับ เพราะว่าควายมันบ่คลอดตามกำหนดปานใดดอกนะครับ ส่วนผู้ใดได้ซื้อขายกันไปแล้วนะครับ ก็สามารถตรวจสอบรายละเอียดในใบเอกสารเฮาได้ครับผมนะครับ ท้องเก้าเจริญครับผมนะครับ เอาเฮามาเบิ่งรายละเอียดในตัวควายกันครับผมนะครับ ควายเขามีรายละเอียดดีนะครับบ่ว่าสิเป็นตาแต้มนะครับหน้าเขาเปิดตาแต้มแจ่มจ้ำนะครับข้อสองอ่อง นะครับ อุดมทัศนีควายไทยเฮามาเต็มเบิดนั่นแหละครับนะครับ แม่เขานี่สูงหลายปานใดครับผม
130
130
32 33นี่แหละ
โอ้ครับผมเอาวิทย์ภูเขียวสีเบิ้งท้ายจักน้อยครับผม ประกอบการตัดสินใจนะครับ เบิ้งท้ายเบิ้งหางนะครับ เบิ้งลำตัวนะครับ เบิ้งท้ายเบิ้งหาง นะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิไป
กินหญ้าก็กินดีเด้อจ้า
ครับผมวิทย์ภูเขียวก็สิจังสิไปถามราคาเพิ่นเด้อครับ เด้อ เบิ้งลูกสาวในจักน้อยครับผมนี่คือลูกสาวของเขาเด้อครับ เด้อครอบแม่ลูกนะครับ ครอบแม่ลูกนะครับ ครอบแม่ลูกเอาวัดให้เพิ่งเบิ้งจักหน่อยเบิ้งกันนะ เอาเพื่อความชัวร์ๆเลย
รู้เสียเนี่ย
130นะครับเนาะ
130
130เอาบ่ต่ำกว่า130แน่นอนครับผมนะครับสำหรับควายครบนี่นะครับ สำหรับลูกสาวเขานี่สูงเท่าไหร่ เอาบ่ต้องวัดก็ได้ครับผมสำหรับลูกสาวนะครับ
มันยิงกันไปเยอะ
เอาเขาเบิ่งรายละเอียดกันมาพอสมควรแล้วครับผมนะครับ เบิ่งรายละเอียดกันพอสมควรแล้วนะครับวิทย์ภูเขียวนะครับก็สิได้สอบถามเพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดเท่าไหร่น้อนะครับเอาควายครบนี่นะครับสิเปิดเท่าไหร่ครับผม
14
14นี่คือ140,000บ่ครับ
147,000จ้ะ
ครับผมเพิ่นเยี่ยมราคามาแล้วครับผมคือ140,000 140,000ถ้วนบ่ครับ
47,000จ้ะ
47,000ครับผม 147,000นะครับเด้อ
ต่อรองได้
สำหรับควายโคมนี่นะครับโคมนี่นะครับ 147,000 บาทนะครับก็สามารถต่อรองได้คือเก่าแหละครับนะครับ ราคาก็ เปิดบ่ต่อบ่รองกันมันบ่ถูกต้องตามกติกาปานใดนะครับ การซื้อการขายมันก็ต้อง มีการต่อการรองเป็นของธรรมดานะครับ ส่วนในใจเพิ่นก็สิมีอยู่หั่นล่ะว่าเพิ่นสิอยากได้เท่าใดนะครับ ผู้ใดว่าแพงก็ สามารถต่อรองราคานำเพิ่นเอานะครับ ผู้ใดว่าถืกก็เติมให้เพิ่นก็ได้นะครับ เพิ่นก็บ่ว่านะครับ เอานะครับท้ายคลิปนี้นะครับ ผมขอเบอร์เทื่อนึงครับผม
093
093
632
632
9894
9894นะครับ เอาถ้าผู้ใดสนใจในสินค้าเฮาแล้วนะครับ ก็สามารถทักมาได้เด้อครับเด้อนะครับ
9894
ของยายของเจ้าแม่
สิเปิดโคมเดียวเฮ้อเปิดสองโคมครับมื้อนี้
จ้ะโคมเดียวจ้ะ
เอาโคมเดียวนะครับเนาะ
ของเงิน92ลงไทย
ครับผมเอา
92ลงไทย
สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวกับบ่มีหยังหลายนะครับ จึงกล่าวคำว่า หวัดดีครับ นี่คือลูกสาวเด้อครับเด้อ
ไกเสียงโทรศัพท์ค่ะ
กินน้ำดิยายลงสั่งเอาดิ